สวัสดีค่ะ เอา พร้อมไหมคะ พร้อมสร้างความโชคดีไปด้วยกัน วันที่2แล้วนะจ๊ะที่รัก เรียกอารมณ์ก่อน เรียกองค์ก่อน สวยเลยสิ พี่วิสระผมมาแล้ว ผมไม่สระเอง สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อน วิชุดานะคะ จำชื่อเล่นไม่ได้ แต่รู้แค่ว่าเคยเรียนด้วยกัน ใครบ้างที่อยากโชคดี จบเพลงนี้เริ่มเลย สวยมากแม่ สั่นนมค่ะ นมมันไม่เห็นสั่นนะคะ ตาต่อนยอนไม่ได้นะคะ ตาต่อนยอนมีชีวิตแบบนี้ไม่ได้นะจ๊ะ เป็นผู้หญิงที่รวยก่อนนะจ๊ะ ถึงได้สามีรวย ทำไมชอบใส่เสื้อตัวนี้เลยแป้งโกะชอบนะ สวยนะเสื้อตัวนี้สวยมาก รายการขายเสื้อเหรอแป้งโกะไม่นะคะใจเย็นที่รักคลีนก่อน เรียกองค์ก่อน แล้วลิกละลีก่อนนะจ๊ะ อยู่บ้านก็เปิดเพลงนี้แหละเต้น เดาจนหลังเข็ดนะคะพี่น้องคะ สวัสดีพี่วราพรจ้าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ด้วยนะจ๊ะที่รัก เราจะไม่หน้าดำกันนะคะเราจะเป็นคนที่สวยแล้วรวยมากและเบิกบานมากนะจ๊ะเราจะไม่หน้าดำกันนะจ๊ะเพราะว่าเห็นโปรไฟล์เนาะบอกเพราะรักนะคะไม่รักไม่บอกนะจ๊ะ อ่ะ ทุกคนค่ะ21วันนี้เราจะสร้างความโชคดีไปด้วยกัน อันนี้เป็น day ที่2แล้วนะคะเป็น day ที่2แล้วนะคะ อย่ามายีปากอย่ามาจือปากนะคะ ผู้ชายก็อยู่ที่ปากนี่แหละกับรอยยิ้มรอยยิ้มอันตาตึงใจแค่เห็นหน้าก็รักเลยรักเลยผู้หญิงคนนี้รักเลยนะรักเลยรักหนักมากหลงหนักมากไปหนักมากสามี <laughs> สั่งจิตสามีนะคะเอาไปลองทำดูรักหนักมากหลงหนักมากเปย์หนักมาก เป่าใส่หัวมันนะคะ <laughs> เป่าวันละ88รอบนะคะสำหรับใครที่อยากมีสามีแบบรักหนักมากหลงหนักมากเปย์หนักมากให้น้ำแก้วนึงโอ๊ยดูแลฉันดุจเจ้าหญิงเลยสั่งจิตสั่งจิตสั่งจิตสามี สวัสดีน้องกิฟต์จ้ะ ทักไม่ทันเลยอ่ะมา เดี๋ยวแป้งโกะจะต้องไปออกกำลังกายต่อนะจ๊ะอ่ะทุกคนขาเทรนจิตสร้างความโชคดีกันผู้หญิงคนนี้ ทำไมแลดูพลังงานเยอะจังเลย หลายๆคนงงผู้หญิงคนนี้ทำไม entertain ตัวเองเก่งจังเลย แป้งโกะต้องบอกก่อนนะว่าแป้งโกะเอง สร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยอวัยวะ32ส่วนของตัวเอง เงินทุกบาททุกสตางค์มาจากการขายออนไลน์ 100% ปีที่แล้วยังทำงานประจำอยู่ค่ะ จากออนไลน์แค่แป๊บเดียวค่ะใครที่ติดตามแป้งโกะคุณจะรู้เลยว่า ตอนที่แป้งโกะโดนไล่ออกจากงาน ปีที่แล้วนะปีที่แล้วนะแต่เท้าความให้ฟังไม่อยากพูดบ่อยอ่ะอยากฟังกันปะไม่อยากพูดบ่อยเลยอ่ะ ขอบคุณนะขอบคุณที่ไล่ออกมาเลยนะจ๊ะปีที่แล้วยังทำงานประจำอยู่นะคะ เป็นคนที่ ถ้าคุณอยากไวนะถ้าใครที่ทำงานประจำอยู่แป้งโกะมาจากคน no นี่ no name นะคะ ไม่ได้มีใครสนับสนุนเกื้อกูลแป้งโกะนะคะคนรอบข้างเพื่อนที่ทำงานไม่มีใครมาเกื้อกูลแป้งโกะนะคะขายของที่เห็นฉันขายอยู่เนี่ยฉันขายของให้กับคนไม่รู้จักนะจ๊ะ มาเป็นเจ้าแม่ Shopee Lazada เนี่ยก็ไม่มีใครแนะนำนะจ๊ะ เอาตัวเองเข้ามาจ้ะเรียนรู้และพัฒนาจ้ะ เข้าใจปะ ถ้าคุณไหนที่ทำงานประจำอยู่คุณอยากมีแป้งโกะใช้ระยะเวลา14 เดือน ลาออกจากงาน ขายของเมื่อตุลาคมปี61ลาออกจากงานธันวาคมปี62แป้งโกะใช้ระยะเวลา14 เดือนใครที่กูไม่เอาละงานประจำใจคุณต้องใหญ่คุณต้องกล้าแลกก่อน แรกๆก็สั่นใจสั่นเหมือนกันเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่เรียนจบมาคือต้องเข้าใจนะว่าบ้านรวยมาก แป้งโกะรวยมากพ่อแม่แบบว่าไม่ได้พ่อแม่ไม่รวยนะคะแต่ว่าแป้งโกะรวยมากนะคะแต่พ่อแม่ไม่เคยเลี้ยงมาให้ลำบากนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เราอยู่คือเรียนจบมาคือต้องเข้าโรงงานแป้งโกะจบแค่ม.6 นะคะ พี่สาว อายุ32 ปีก็ยังทำงานประจำอยู่นะคะ ทำงานมาตั้งแต่อายุ18 ปี พี่สาวก็จบม.6 แป้งโกะก็จบม.6 ค่ะ แป้งโกะเองก็เคยอยากไปเรียนปวสต่อป.ตรีโอเหตุมาเบิร์ทุกอย่างนะคะเรียนมาทุกสถาบันปัญญาภิวัฒน์ก็เรียนขอบคุณนะคะขอบคุณปัญญาภิวัฒน์ที่สอนแป้งโกะพัดเซล ขอบคุณนะเซลขอบคุณที่จริงอะแป้งโกะเป็นคนหนึ่งที่ชอบขายตอนปิดเทอมแป้งโกะก็รีบเรียนจบก็รีบมาทำงานนะเป็นพาร์ทไทม์เด็กเซเว่นนะ ขอบคุณนะคะแป้งโกะเองก็โตได้วิชาการขายมาจากเซเว่นเยอะเหมือนกันนะคะ ต้องบอกกันนะว่า มันอยู่ที่แป้งโกะเป็นมันอยู่ แป้งโกะต้องบอกนะว่าทุกคนเป็นรุ่น Limited Edition มันอยู่ต่อให้แป้งโกะบอกว่าทำแบบนี้แบบนี้สิถ้าใจคุณไม่เปิด มันก็ไม่เห็นผลลัพธ์อยู่ดีมันก็ เหมือนเดิมอยู่ดีชีวิตคุณก็ย่ำอยู่ที่เดิมอยู่ดี ในวันที่แป้งโกะสร้างทุกอย่างมา สามีกำลังเสกมาอยู่นะบางคนว่าอุ้ยแป้งโกะผัวรวยดิได้ผัวเลี้ยงดิแป้งโกะกำลังเสกสามีมาอยู่นะคะ ถามว่าสามีรักหนักมากไหมแป้งโกะสั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครนะคะ รวยอาจารย์ เราเป็นคนแบบไหนเราก็จะดึงดูดคนแบบนั้นแหละมา แป้งโกะก็ทุกคนรู้ไหมคะว่า บางคนว่าอุ้ยผู้ชายยืนข้างๆกับใครแป้งโกะต้องบอกเลยนะว่ารูปที่แป้งโกะถ่ายวันที่แป้งโกะไปรับรถอะเขาเป็นเซลล์นะคะ เขาไม่ใช่ผู้ชายของแป้งโกะนะคะผู้ชายซื้อรถให้ดิไม่ใช่นะพ่อจักรวาลซื้อให้นะคะ บางคนเข้าใจว่าเซลล์ที่ยืนข้างแป้งโกะเป็นแฟนแป้งโกะไม่ใช่นะคะเขาเป็นเซลล์นะคะ ที่รักขา จักรวาลจัดสรรให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะจ๊ะที่รักจ๋า <laughs> สร้างทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยอวัยวะ32ส่วนตัวเองนะจ๊ะที่รักจ๋า ทุกคนเห็นแป้งโกะแลว่าเอ้ยผู้หญิงคนเนี้ยแลดูพลังงานเยอะจังเลย แป้งโกะเป็นคนที่ชาร์จแบตให้ตัวเองตลอดเวลาไม่เคยเอาชีวิตตัวเองไม่เคยเอาตัวเองไปฝากไว้กับใคร ชีวิตฉันฉันสร้างเองเฮ้ยแค่กูมีลมหายใจกูโคตรโชคดีเลยเว้ย ชีวิตใหม่กูสร้างได้แป้งโกะมึงทำได้ ทุกคนรู้ไหมคะว่า แป้งโกะสั่งตัวเองมึงทำได้แป้งโกะมึงทำได้ คุณคิดว่า ตัวเรามันจะเหมือนมันจะมีตัวดำตัวขาว แป้งโกะมันจะมีแต่ความเป็นไปได้แป้งโกะ แล้วแป้งโกะมันจะมีแต่ความเป็นไปได้เป็นไปได้แล้วสมอง เนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ safe zone เขาจะเป็นตัวที่ safe zone เรา รักษาเราอยู่ในเขตปลอดภัยเหมือนมันก็ทะเลาะกันอ่ะเฮ้ยไม่หรอกมึงแป้งโกะมึงซื้อไม่ได้หรอก เอาแค่นี้พอแค่นี้พอไม่ได้คนข้างในแป้งโกะก็บอกว่าไม่ได้ มันก็ทะเลาะกัน ทุกคนรู้ไหมคะว่าเวลาแป้งโกะต้องการอะไรเฮ้ยแป้งโกะมึงได้มึงซื้อได้ อุ้ยเพราะว่ามึงเป็นลูกรักสุดที่รักของจักรวาล ลูกรักแห่งจักรวาลความมั่งคั่งเหลือเฟือ ไม่ใช่ลูกธรรมดาบางคนใช้คำว่าลูกจักรวาลแล้วก็ลูกรักจักรวาลแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือมหาเศรษฐีอัครมหาเศรษฐีผู้ใจบุญสั่งตัวเองกำกับจิตตัวเอง ด้วยคำพูดที่ มันบวกกันนะคะ เคยพูดกับตัวเองอุ้ยมึงโง่แกกูว่าแล้วมึงทำไม่ได้หรอก มึงโง่ ครอบครัวมึงไม่เห็นทำได้เลยพี่สาวมึงยังทำงานอยู่ถ้าแป้งโกะคิดแบบนั้นไม่มีแป้งโกะวันนี้นะคะ ไม่กล้านอกกรอบคุณก็จะไม่เจอชีวิตแบบแป้งโกะนะคะ บางคนเด็กบางคนเขาอาจจะไวกว่าแป้งโกะนะคะแป้งโกะในอายุ26จะเข้า27กว่าปี สร้างชีวิตแป๊บเดียวเองค่ะ ขับแกร็บวันสุดท้าย28มีนาคม จับออนไลน์เต็มตัวคุณก็ลองนับดูนะคะปากดี ต้องมีผลลัพธ์ด้วยนะจ๊ะ คุณตามใครอยู่ คุณฟังใครอยู่ คนที่คุณกำลังเดินตามอยู่อะ ดูแล้วกัน คนที่คุณส่องคนที่คุณเม้นคนที่คุณกดถูกใจคนที่คุณเห็นอยู่อะ ถ้าแป้งโกะกดไลค์ให้ใครเม้นให้ใครคุณโชคดีมากนะ รู้ป่ะ เพราะเวลาแป้งโกะมันแพงนาที10 ล้าน แป้งโกะทำงานไม่ทันนะ ลงของไม่ทันหรอโอ้ยไม่เห็นแป้งโกะไปเม้นไปไลค์ใครหรอกค่ะเห็นแป้งโกะไลค์คุณแป้งโกะ เม้นให้คุณอ่ะคุณโชคดีมาก ถ้าแป้งโกะเห็นนะ แป้งโกะเนี่ยเข้า Facebook ก็ต่อเมื่อแป้งโกะทำงาน แป้งโกะอยู่กับ Shopee Lazada ตลอดเวลานะจ๊ะ สินค้าพี่จะหมื่นรายการแล้วนะจ๊ะที่รัก สินค้าพี่จะหมื่นรายการแล้วนะจ๊ะ เลิศปะ ทำเองนะจ๊ะตอนนี้รับเงินตอนนี้รับแอดมินอยู่นะคะเงินเดือน180,000นะคะ จากคนโนนี้โนเนมผันตัวเองสู่เจ้าแม่ Shopee Lazada สุดยอดปะคะสุดยอดค่ะ แป้งโกะเป็นคนหนึ่งที่เชื่อแล้วก็ศรัทธาในตัวเองนะคะ บางคนคุณไม่แม้แต่เชื่อใจตัวเองไม่ศรัทธาในตัวเองเลย มันทำไม่ได้หรอกมีแต่หักล้างมีแต่ดึงตัวเองไปด้านลบคุณคิดว่า สิ่งแวดล้อมแป้งโกะรอบข้างคนแป้งโกะ เขาคิดเหมือนแป้งโกะหรอไม่นะคะ เพียงแต่แป้งโกะเลือกเสพเลือกดูเลือกฟัง อาหารเรามันอยู่ที่เราอะเวลาเราจะกินอะไรอะ เราก็ยังสั่งเลย วันนี้อยากกินกะเพราหมูจังเลยยังวัน คุณก็ยังคิดเลยอะ ข้อมูลที่คุณรับแต่ละวันอะคุณไม่คิดหน่อยเหรอว่าคนที่มากรอกหูคุณมาพูดกับคุณอะเขาพูดเรื่องไหนกับคุณเรื่องดีไหม คนที่เขามาพูดกับคุณอะเขาพูดเรื่องดีไหม ระวังนะคะเราไม่รู้หรอก ว่าคนที่มาพูดกับเราอ่ะ เขาคิดดีหรือไม่ดี คำพูดคือเขาอาจจะคิดดีแหละแต่คำพูดเขาอ่ะมันทำให้เราอ่ะ ใส่ข้อมูลด้านไหน ด้านบวกหรือด้านไหน ระวังตัวเองนะคะ แป้งโกะเหรอคะแป้งโกะไม่ได้ฟังใครเยอะค่ะแป้งโกะฟังแม่สีตาคนเดียว ไวที่สุดในจักรวาลและ7 เดือน100 ล้าน ถ้าคุณมีไอดอลหลายคน5 คนเขาบอกว่าต้องทุกคนต้องมีไอดอล5 คน ถ้าสมมติว่าคุณไป ไอดอลคุณ5 คนคนเนี้ยสำเร็จในระยะเวลา5 ปีคนเนี้ยสำเร็จ ขึ้น100 ล้านในระยะเวลา20 ปีคนอีกคนหนึ่ง30 ปีอีกคนหนึ่ง1 ปีอีกคนหนึ่ง5 ปีคุณก็เอา มารวมกัน แล้วก็เฉลี่ยออกมา คุณก็จะขึ้น100 ล้านไวเท่าเขาเท่าที่ค่าเฉลี่ยเท่าที่คุณเสพ5 คนนั่นแหละเฉลี่ยออกมา ไม่ต่ำ10 ปี เวลาแป้งโกะดูใครแป้งโกะดูทีละคนนะคะดูหลายคน ตามไม่ทัน ดูหลายคนตามไม่ทันนะคะ เวลาฟังครูโค้ชจักรวาลมีเยอะค่ะ ไปลองฟังดูคนนี้ก็บอกแบบนี้คนนี้ก็แบบบอกแบบนี้ ไม่รู้จะเชื่อใครคลื่นมันจะตีกัน เวลาฟังใครฟังให้รู้แจ้งแทงทะลุ ไปเลยเหมือนที่แป้งโกะฟังแม่สิตา ทุกวันนี้เวลาแป้งโกะฟังแป้งโกะขับรถแป้งโกะจะฟังแม่สิตา ต่อให้วิดีโอนั้นแป้งโกะฟังแล้ว คลิปหนึ่งเนี่ยแป้งโกะฟัง 2-3 รอบนะคะ ที่จริงอ่ะแป้งโกะมีสินค้าเยอะมากเป็นจะหมื่นรายการแล้วตอนนี้ 3,000 กว่ารายการ ตอนนี้จะเป็นหมื่นรายการละ แต่หน้าเฟซแป้งโกะทุกคนจะงงว่าผู้หญิงคนนี้มันขายอะไรหน้าเฟซแป้งโกะขายสินค้าแม่ครูสิตานะคะ เวลาขายของหน้าเฟซแป้งโกะก็ไม่ได้ขายแบรนด์นั้นทีแบรนด์นี้ทีนะคะ คือแบบว่าตอนนี้สมมติว่าตอนนี้แป้งโกะขายแบรนด์แม่สิตาแป้งโกะก็ไม่ได้เอาแบรนด์อื่นมาแซม คนก็จะงง ถ้าสมมติว่าคุณจะขายหลายแบรนด์แป้งโกะแนะนำให้คุณไปเปิด เป็นเพจที่ว่าขายทุกอย่างขายของตามกระแสดีกว่า เข้าใจปะ แต่สิ่งที่แป้งโกะเลือกขายแบรนด์แม่สิตาคือเขาทำให้เราขายใน ขายตัวเราก่อนอะเข้าใจปะ เข้าใจไหมคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขายตัวเองได้ละของมันขายง่ายมาก เก็ตปะ อย่างงง ไม่ต้องเชื่อทุกคำที่แป้งโกะพูดเพราะสิ่งที่แป้งโกะพูดมันมาจากประสบการณ์แป้งโกะ ไม่ต้องเชื่อแป้งโกะนะคะเพราะแป้งโกะมาจากอดีตพนักงานประจำค่าแรงขั้นต่ำเก่าพันเก่าค่ะ จากออนไลน์แค่14 เดือนแป้งโกะลาออกจากงานได้ ขายของไม่ถึงปีแป้งโกะซื้อรถได้1 คัน แล้วแต่นะคะก็อยู่ที่คุณพิจารณานะว่าคุณจะเลือกคุณจะเสพคุณจะดูใคร ชีวิตคุณนะคะ ศรัทธาในตัวเองให้เยอะๆค่ะเลือกฟังเลือกเสพ ความโชคดีมันง่าย สร้างได้นะคะสั่งตัวเองยังไง อยากรวย บางคนใช้คำว่ากูอยากรวยจังเลยแป้งโกะ ทุกคนรู้ไหมคะแป้งโกะมึงรวยได้ แป้งโกะไม่เคยทุกคนจะเห็นว่าโอ้ยอยากรวยจังเลยทุกคนเฮ้ยมึงกูอยากรวยว่ะแป้งโกะไม่เคยพูดกับเพื่อนแบบนะเฮ้ยแป้งโกะมึงรวยได้ มึงไปได้ไกลกว่านี้อีก มีหนึ่งคนทำได้มึงทำได้ พูดกับตัวเองยังไงอะยังใช้คำแค่ว่าอยากไหมถ้าใช้คำว่าอยากไม่มีวันถึงค่ะ มึงทำได้ มึงรวยได้ มึงเก่งมึงอัจฉริยะ ใครบอกเป็นกบบอกตัวเองนะคะ ไม่มีใครมาตบมือเชียร์อุ้ยพ่อแม่ไม่ได้ตบมือเชียร์เก่งมากลูกเก่งมากลูกแม่ ไม่มีนะเฮ้ยแม่ของโกเนี่ยยิ่งบอกว่า ขายของนะขายย่ำใดก็ได้หรอก เถามั่งได้ก็ได้ขายคือเก่า ไม่มีคนในครอบครัวไม่ได้สนับสนุนแป้งโกะขายออนไลน์นะจ๊ะ จับเองค้ำเองนะคะค้ำทางเองนะคะ ดื้อแต่ฉันรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้นะคะ เข้าใจไหมจ๊ะ อ่ะไป ออกกำลังกายนะคะจะ5 ทุ่มแล้วนะคะออกกำลังกายแล้วก็เที่ยงคืนพอดีนะคะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายดูแลสุขภาพตัวเองนะคะที่รักทุกคนค่ะ